ทำความรู้จักสายวาดถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะ3 4ชื่ออะไรหรอ
ชื่อบีมงับ
นามปากกาล่ะ
นี่งับ
เป็นสายวาดมากี่ปีแล้วหรอ
ประมาณป.1 มั้งงับ
จริงจังมากี่ปีแล้ว
ไม่รู้
อายุล่ะ
อันนี้ขอไม่บอกนะงับ
สีที่ชอบล่ะ
ตามนี้เลยงับ
แอปวาดรูปล่ะ
ไอดิทเพน
ชอบไม่ติไหม
คืออีหยัง
จุดเด่นของรูป
ในแต่ส่วนของภาพเลยงับ
ใช้เวลาวาดรูปไปกี่ชั่วโมงหรอ
แล้วแต่รายละเอียดเลยงับ
ลงมาที่ไหน
YouTube กับ TikTok งับ
ไม่เล่นคนอื่น
งานแม่มากงับ
ขอบคุณคนชม
ขอบคุณงับ
ธีมที่ชอบวาด
ก็ได้ทุกแนวงับ
แรงบันดาลใจ
ไม่มีงับ
ไฟในการวาด
ดูพวกอนิเมะงับ
ถนัดวาดแนวไหน
แนวน่ารักน่ารักงับ
ออลิชื่อ
คาเอะงับ
มาสคอตชื่อ
ไอกะงับ
มียูเมะไหม
คืออีหยังอีกนี่
พูดอะไรเกี่ยวกับออลิตัวเองหน่อยสิ
รักนะไอเต้า
อุปกรณ์ที่ใช้
นิ้วดิฉันนี่เองค่ะ
มือข้างที่ถนัด
ข้างขวา
พอใจกับงานไหม
พอใจงับ
วาดรูปเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยบ้างนะ
เกมหรือวาดรูป
ทั้งสองอย่างเลย
เพลงที่ชอบฟัง
มีเยอะเลยอะ
ไม่ชอบอะไร
แมงมุมงับ
ไอดอลในดวงใจ
ไม่มีงับ
และความฝันล่ะคะ
ก็ไม่มีนะงับ
และตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับ ก็รักทุกคนนะครับ คลิปนี้อายเสียงมากเลยนะ ก็บ๊ายบาย